เรียนไหมตอนสมัยเรียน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 เก่งไหมตอนสมัยเรียน
ซะ เรียนไม่เก่งครับโง่โง่โง่ก็เลยมาขายยาเราทำงานไม่ได้มันไม่มีเงินที่จะเลี้ยงครอบครัว
จบชั้น อืม
เราก็เลยหันเข้ามาขายยา
ช้างมีพี่น้องกี่คนนะ
สี่คนครับ
สี่คนเราเป็นคนที่
คนโตครับ
โหเนี่ยนะก็ต้องแบกรับหลังจากที่พ่อเสียชีวิตแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถ้าย้อนไปตอนนั้นเป็นไงฮะแถวบ้านบางกอกน้อยวัดดง
มันก็
ยานี่
ยาเกลื่อนเยอะมาก
โอ
มันเป็นด้งยาเสพติดเลย
แล้วตอนนั้นที่เราไปเอาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนี่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดตอนแรกก็ไปทำงานแหละแล้วก็เห็นขายได้ดีรายได้ดีกำไรมันดีเราก็เลยไปยุ่งเข้าไปยุ่งขายแม่งไปเรื่อยๆขายจนโดนจับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะครั้งแรก
สิบเจ็ดครับ
อายุสิบเจ็ดก็ต้องส่งเข้าที่
ศาลเด็กแต่คราวนั้นเรียนที่ที่คุกเขาไม่ส่งเข้าที่ศาลเด็ก เขาว่าเราโกงอายุ
อ
เขาก็เลยืส่งไปที่บางบอนแล้วก็
ม แต่ตอนนั้นเราอายุสิบเจ็ดจริงๆถูกไหม
อ่ายังไม่ถึงสิบแปดมันก็
ยังไม่